สิบ อาพาธสูตร ว่าด้วยทรงแสดงสัญญาสิบประการแก่พระคิริมานนท์ผู้อาพาธ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล ท่านพระคิริมานนท์อาพาธ ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคิริมานนท์อาพาธ ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยมท่านคิริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่คิริมานนท์ภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุ จะพึงสงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ สัญญาสิบประการเป็นไฉนคือ อนิจจสัญญาหนึ่ง อนัตตสัญญาหนึ่ง อสุภสัญญาหนึ่ง อาทีนวสัญญาหนึ่ง ปหานสัญญาหนึ่ง วิราคะสัญญาหนึ่ง นิโรธสัญญาหนึ่ง สัพพโลเกอนะพิรตสัญญาหนึ่ง สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาหนึ่ง อานาปานสติหนึ่ง อานนท์ ก็อนิจจสัญญานั้นเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ดังนี้ ย่อมพิจารณาเห็นความเป็นไปของความไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ ด้วยประการอย่างนี้ อานนท์ นี้เรียกว่า อนิจจสัญญา อานนท์ ก็อนัตตสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า จักษุเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา ดังนี้ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกหกประการเหล่านี้ ด้วยประการนี้อานนท์ นี้เรียกว่า อนัตตสัญญา อานนท์ ก็อสุภสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้นั่นแล เบื้องต้นแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่า ในกายนี้มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม เนื้อหัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด ดังนี้ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่งามในกายนี้ด้วยประการดังนี้ อานนท์ นี้เรียกว่า อสุภสัญญา อานนท์ ก็อาทีนวสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มาก มีโทษมาก เพราะฉะนั้น อาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้ คือ โรคตา โรคหู โรคจมูก โรคลิ้น โรคกาย โรคศีรษะ โรคที่หู โรคปาก โรคฟัน โรคไอ โรคหืด โรคไข้หวัด โรคไข้พิษ โรคไข้เชื่อมซึม โรคในท้อง โรคลมสลบ โรคบิด โรคจุกเสียด โรคลงราก โรคเรื้อน โรคฝี โรคกลาก โรคมองคลอก โรคลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อย โรคหิดด้าน โรคคุดทราช โรคเรื้อนกวาง โรคเกลื้อน โรคอาเจียนโลหิต โรคดีเลือด โรคเบาหวาน โรคเริม โรคผุพอง โรคริดสีดวง อาพาธมีน้ำดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีไข้เป็นสันนิบาต อาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธอันเกิดแต่การบริหารไม่สม่ำเสมอ อาพาธอันเกิดแต่ความพยายาม อาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรม ความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ ดังนี้ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายนี้ด้วยประการดังนี้ อานนท์ นี้เรียกว่า อาทีนวสัญญา อานนท์ ก็ปหานสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยอมรับ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ยอมรับ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ยอมรับ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ยอมรับ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้ว อานนท์ นี้เรียกว่าปหานสัญญา อานนท์ ก็วิราคะสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ธรรมชาตินั้นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต คือ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา ธรรมเป็นที่สำรอกกิเลส ธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ดังนี้ อานนท์ นี้เรียกว่า วิราคะสัญญา อานนท์ นิโรธสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ธรรมชาตินั้นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต คือ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา ธรรมเป็นที่ดับโดยไม่เหลือ ธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ ดังนี้ อานนท์ นี้เรียกว่า นิโรธสัญญา อานนท์ สัพพโลเกอนภิรตสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละอุบาย และอุปทานในโลกอันเป็นเหตุตั้งมั่นถือมั่น และเป็นอนุสัตแห่งจิต ย่อมงดเว้นไม่ถือมั่น อานนท์ นี้เรียกว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา อานนท์ สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอึดอัด ย่อมระอา ย่อมเกลียดชังแต่สังขารทั้งปวง อานนท์ นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานนท์ อานาปานสติเป็นไฉน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอเป็นผู้มีสติหายใจเข้า เป็นผู้มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หรือเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หรือเมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวง คือลมหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารลมหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้ปีติหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้ปีติหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้สุขหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้หายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตตสังขารคือเวทนาหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่า จักยังจิตให้บันเทิงหายใจออก ย่อมศึกษาว่า จักตั้งจิตให้มั่นหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักตั้งจิตให้มั่นหายใจออก ย่อมศึกษาว่า จักเปลื้องจิตหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่า จักเปลื้องจิตหายใจออก ย่อมศึกษาว่า จักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่า จักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความดับสนิทหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่า จักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความดับสนิทหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาโดยความสลัดคืนหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่า จักเป็นผู้พิจารณาโดยความสลัดคืนหายใจออก อานนท์ นี้เรียกว่า อานาปานสติ อานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้ว กล่าวสัญญาสิบประการนี้แก่คิริมานนท์ภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุ จะพึงสงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ เป็นฐานะที่จะมีได้ ลำดับนั้นแล ท่านพระอานนท์ได้เรียนสัญญาสิบประการนี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านพระคิริมานนท์ ครั้งนั้นแล อาพาธนั้นของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ ท่านพระคิริมานนท์หายจากอาพาธนั้น ก็แลท่านพระคิริมานนท์หายขาดจากอาพาธนั้นแล้วด้วยประการฉนี้แล อาพาธสูตรที่สิบจบ สจิตตวรรคที่หนึ่งจบ